อ่านะฮะก็ต้องขอกราบนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้อยู่กับผม Mor CH Channel กันอีกแล้วนะฮะ นะฮะวันนี้เราอยู่กับกิจกรรมนะฮะ ของทาง Seven Knights for kakao นะฮะ กันอีกแล้ว <laughs> โอ้ช่วงนี้ไม่ได้ทำรีวิวเศรษฐีเลยนะฮะเดี๋ยว ถ้ามีอะไรให้ทำนะเดี๋ยวผมมาทำให้ละกันนะฮะโอเค นี่ครับกิจกรรมของเกมเศรษฐีเอ้ย <laughs> เฮ้ยเศรษฐีเหรอปาเข้าไปเศรษฐีบ้าอะไรมึง นะฮะอันนี้คือกิจกรรมของทาง Seven Knights นะฮะคือ กิจกรรมนะฮะ คือเก็บร้อยเจ็ดเออเก็บเออเก็บเจ็ดร้อยแต้มนะฮะแลกเอ่อ Four Emperor นะฮะรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะฮะเลือกได้นะฮะรวมถึงยอนฮีด้วยนะฮะเอออันนี้ผม เซิร์ฟรองไม่ค่อยทำอ่ะผมทำแต่ในเซิร์ฟหลักนะฮะ เพราะงั้นแหละฮะ สำหรับใครนะฮะที่ยังไม่มียอนฮีนะฮะ สามารถหาได้นะฮะจากอีเวนต์นี้นะฮะ วิธีการได้รับแต้มนะฮะทางฝั่งซ้ายมือผมนะครับก็คือ หนึ่งนะฮะลงเออ เอออะไรนะครับผจญภัยห้าครั้งนะฮะ สองนะครับลง arena นะฮะสามลงหอทองนะฮะเอ้ย ถูกแล้วนะฮะสามลงหอทองนะฮะ แล้วก็สี่นะครับลง boss raid นะฮะหรือว่าลงมังกรก็ได้นะฮะ ห้านะครับคือการลงอะไรวะ ลงดันฟ้าประจำวันนะฮะดันฟ้ารายวันก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะฮะ โอเค แล้วก็ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับอีเวนต์เผาแจนะฮะเผากุญแจแต่ว่ารอบนี้นะฮะมี นี่ครับกล่องนะฮะอัญมณีไอ้แม่กล่องเครื่องประดับนะฮะกล่องประดับนะฮะแล้วก็กล่องสัตว์เลี้ยงมาให้สุ่มเล่นกันด้วยนะฮะ ผมสุ่มเล่นไปเยอะแล้วแหละนะฮะ เดี๋ยวมาเผาแจกันดีกว่าครับ มีตั้งแปดร้อยแจนะฮะ มาอุ้ยสี่ดาวเว้ยเปิดมาได้สี่ดาวเลยโคตร lucky เปิดครับเผาครับเผาเผากุญแจไปเรื่อยๆฮะ สี่ดาวอีกแล้วเย้เด้โอ้โห ตัวนั้นก็สองดาวรัวๆ <laughs> ไม่ไม่อยากขยันเปิดสองดาวเลยเว้ย เอาละโอเคครับพอครับเลิกครับ โอ้โหแจเหลือเจ็ดร้อยเลยไม่เป็นไร มา สี่ดาวอยู่ไหนนะฮะใบแรกครับ โอ้โหมังกรมานะฮะคนขี่หายไปไหนนะ <laughs> เฮ้ยคนขี่มึงหายไปไหนนะฮะ โอเคครับสี่ดาวตัวถัดมานะฮะ sniper โอ้ยเชี่ย เดี๋ยวถ้าว่างๆจะมาเปิดอันนี้แล้วกันนะฮะสองดาวนะฮะมา อีกรอบครับอีก ร้อยร้อยแจครับสองครับ สามฮะโอเคสี่ครับยังเจ๋งอ่าเฮ้ยยังมาเว้ย ห้าครับหกครับ เจ็ดครับ แปดครับ เก้าครับ ครั้งที่สิบนะฮะครั้งสุดท้าย สิบเอ็ดไปเลยไอ้สัตว์อืม ครับต่อครับมา เปิดสี่ดาวครับเอา อัศวินเต็มไอ้เหี้ยเอองั้นก็มาตีบทอัศวินไว้ก่อนก็แล้วกัน ยังไงก็อืม มาครับตีบทอัศวินไว้ก่อนนะฮะ เพราะเราก็รู้ว่ายังไง อัศวินก็ไม่มีทางตันเด็ดขาดนะฮะตีบทอาชูราไว้แล้วกันนะฮะ ทำไมถึงเป็นอาชูราวะ ไม่มีตัวอื่นให้ตีแล้วเหรอ โอเคครับตีสองดาวไปนะฮะเอาสองดาวไปตี เดี๋ยวเราไปเผาแจกันต่อครับเผาจะเหลือแค่สี่ร้อยอ่ะอืมเผาจะเหลือแค่ประมาณเท่าไหร่สี่ร้อยนะ โอเคครับมาต่อกันเลยครับ กับการเผากุญแจนะฮะ มาสี่ดาว บาริต้าเออดีเซิร์ฟนี้ยังไม่มี มาครับเปิดต่อครับอีกสิบเก้ากุญแจนะฮะหนึ่ง สอง สามโอ้โหเจ๋งฝัดฝัด สี่มันไม่ค่อยมีอะไรดีหรอกครับ ห้านะฮะครั้งที่หกโอ้ยไม่ดีมาแล้วเริ่มไม่ดีแล้วเจ็ดครับ ครั้งที่แปดนะฮะ ครั้งที่เก้าโอ้โหไปแล้วเว้ยเก้ากุญแจ ครั้งที่สิบโอ้สองดาวรัวๆเลยจังหวะนี้สี่ดาวออกมาสามอันนะฮะ โอ้ยครั้งที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยไม่เป็นไรครับเปิดต่อไปเรื่อยๆฮะ ก็คนมันมีกุญแจเยอะนะ ดองกุญแจไวครับอ่าสามดาวโผล่เว้ย สองดาวหมดเลยเหรอเอาจริงดิ เออดีไอสัตว์ สองดาวอีกแล้วสองดาวเองเหรือ ไม่ไหวแบลครับ ไม่ไหวจะแบลครับจังหวะนี้นะฮะมา เรื่อยๆครับต่อกันไปเรื่อยๆเลยนะฮะ เลิกครับโอเคครบกำหนดละห้าสิบครั้งนะฮะโอ้ ของที่ได้ครับสองดาวตรึมมหาศาลเลย <laughs> โอเคมา เปิดสี่ดาวครับ ลูซี่ เออ โอเคครับมานะฮะ ยังไงนะสำหรับกิจกรรมนะฮะเก็บเอ่อ เก็บของนะฮะแลกตัวละครนะฮะอย่าลืมเก็บกันด้วยนะสำหรับเราแฟนๆ Seven Knights ทุกท่านนะฮะ นี่ครับถ้าใครอยากได้ยอนฮีนะฮะทำการเก็บเอานะครับเจ็ดร้อยเอ่อเจ็ดร้อยอันนะฮะจะทำการแยกแลกยอนฮีได้นั่นเองนะฮะงั้นวันนี้ผม Mor CHนะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะฮะ